เรียนอย่างนี้นะครับ ตามที่ปรากฏข้อมูลข่าวสารในสื่อโซเชียลว่าศาลจังหวัดหัวหินพิพากษายกฟ้องนายโสภณ วงศ์สวัสดิ์ ผู้ต้องหาที่ถูกเจ้าที่ตำรวจสภ.สามร้อยยอดจับกุมตัวพร้อมยาเสพติดให้โทษยาบ้า1 เม็ดขณะขับรถบรรทุกผ่านด่านตรวจถาวรที่หน้าสถานีตำรวจภูธรสามร้อยยอดเมื่อวันที่ 13 พฤศจิกายน 2562 เวลาประมาณ 4.00 น.นั้น ตำรวจภูธรจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ขอเรียนว่ากรณีดังกล่าวนั้นนับตั้งแต่วันที่เกิดเหตุภายหลังจากที่นายโสภณนำภาพวงจรปิดไปเผยแพร่และร้องขอความเป็นธรรมผ่านสื่อมวลชนและส่วนราชการต่างๆนั้น ตำรวจภูธรจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ได้ให้ความเป็นธรรมโดยตลอดโดยแต่งตั้งคณะกรรมการสืบสวนสอบสวนทำการสอบสวนคดีดังกล่าวอย่างรอบคอบและรัดกุมและส่งสำนวนให้พนักงานอัยการพิจารณาซึ่งพนักงานอัยการพิจารณาสั่งฟ้องนายโสภณตามพยานหลักฐานในสำนวนการสอบสวน นอกจากนั้นนายโสภณยังได้ร้องเรียนต่อผู้ว่าราชการจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ให้ตรวจสอบกรณีดังกล่าวด้วยในความผิดฐานเป็นเจ้าพนักงานปฏิบัติหน้าที่หรือละเว้นการปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบเพื่อให้เกิดความเสียหายแก่ ผู้หนึ่งผู้ใด หรือปฏิบัติหรือละเว้นการปฏิบัติหน้าที่โดยทุจริต แจ้งข้อความอันเป็นเท็จเกี่ยวกับความผิดทางอาญาแก่พนักงานสอบสวนหรือเจ้าพนักงานที่มีอำนาจสืบสวนสอบสวนคดีอาญา ซึ่งอาจทำให้บุคคลอื่นเสียหาย ทำพยานหลักฐานอันเป็นเท็จเพื่อให้พนักงานสอบสวนหรือเจ้าพนักงานผู้มีอำนาจสืบสวนคดีอาญาเชื่อว่าได้มีความผิดอาญาเกิดขึ้น มียาเสพติดให้โทษประเภทที่1ยาบ้าไว้ในความครอบครองโดยผิดกฎหมาย โดยร้องทุกข์ต่อพนักงานสอบสวนเมื่อวันที่ 9 ธันวาคม 2562 หลังจากเกิดเหตุ 26 วัน ส่วนกรณีคำพิพากษาของศาลจังหวัดหัวหิน ที่เกี่ยวกับเรื่องดังกล่าวนั้นเมื่อวันที่ 22 กันยายน 2562 ศาลจังหวัดหัวหินได้อ่านคำพิพากษาตามคดีเลขแดงที่ย 450/2563 ตามคำพิพากษาศาลได้พิเคราะห์พยานหลักฐานแล้วเห็นว่าเนื่องจากมีเหตุอันควรสงสัยว่ายาเสพติดของกลางจะเป็นของจำเลยหรือไม่ จึงได้ยกประโยชน์แห่งความสงสัยให้กับจำเลยซึ่งในกระบวนการยุติธรรมทางคดีอาญาพนักงานอัยการโจทก์ยังมีอำนาจที่จะอุทธรณ์คำพิพากษาของศาลชั้นต้นได้อีก คำพิพากษาศาลชั้นต้นดังกล่าวนั้นจึงถือได้ว่ายังไม่ถึงที่สุด ก็ในส่วนของตำรวจทั้ง 7 นายก็ได้ มีการตั้งคณะกรรมการสอบสวนข้อเท็จจริง แล้วก็ส่งไปเรื่องให้ทางปปช.ของจังหวัดประจวบตรวจสอบแล้ว ก็รอผลการสอบสวนที่ปปช.ดังกล่าวข้างต้นนะครับ
ในส่วนของ
หรือไม่พบเนี่ยมันขึ้นอยู่กับวิธีการที่เราไปเก็บระยะเวลาที่เราไปเก็บและการเก็บรักษาของกลางด้วยนะบางทีเราก็มีข้อจำกัดในเรื่องของการเก็บของกลางที่จะนำไปส่งพิสูจน์ด้วยดังนั้นมันขึ้นอยู่กับ องค์ประกอบหลายอย่างครับในการตรวจครับ
และ DNA ที่พบนี่เป็นของใคร
การตรวจ DNA ไม่พบมันเป็นลักษณะของการปนเปื้อนของบุคคลหลายคน เมื่อปนเปื้อนของบุคคลคนผู้ตรวจเนี่ยก็จะไม่ยืนยันว่าเป็นของใครครับ
ครับในคำเมทแอมเฟตามีนไปตรวจพิสูจน์ร่องรอย DNA เพื่อเปรียบเทียบ แต่ผลปรากฏว่าไม่สามารถเปรียบเทียบได้ครับ ครับคดีนี้ยังอยู่ในสำนวนอยู่นะครับ
เดี๋ยวมันจะต้องมีอุทธรณ์แล้ว
อยู่รายละเอียดเดี๋ยวต้องมีการ
เดี๋ยวไม่รู้ว่าอัยการเขาจะอุทธรณ์ไหมอะไรไหม
ต้องรอผลของอัยการอุทธรณ์อีกนิดนะครับ จากการส่งหลอดพลาสติกที่บรรจุเมทแอมเฟตามีนไปตรวจพิสูจน์ร่องรอย DNA ที่เพื่อเปรียบเทียบนะครับ ผลการตรวจไม่สามารถตรวจเปรียบเทียบได้นะครับ แล้วก็ นอกจากนี้นะครับไม่พบข้อมูลเจ้าที่ตำรวจที่เกี่ยวข้องการปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบนะครับ